สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เว็บไซต์ New York Post ได้รายงานข่าวนะครับว่าหนุ่มออสเตรเลียวัย ยี่สิบ ปี ได้ประกาศสร้างประเทศเป็นของตัวเองได้สำเร็จ ปัจจุบันนั้นมีประชากรเกือบ สี่ร้อย คน เขาเผยนะครับว่าเคยคิดเรื่องนี้เอาไว้ตอนอายุ สิบสี่ ตอนนั้นก็คิดเป็นเรื่องเล่นๆนะครับ ไม่ได้คิดจริงจังอะไร แต่ตอนนี้สามารถที่จะสร้างประเทศเป็นของตัวเองได้ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรมาติดตามกันนะครับ ตามการรายงานข่าวบอกว่าแดเนียลแจ็กสันชาวออสเตรเลียวัย ยี่สิบ ปี ประกาศตนเองนั้นเป็นประธานาธิบดีของประเทศสาธารณรัฐเสรีเวอร์ดิส บนพื้นที่พิพาทระหว่างโครเอเชียกับเซอร์เบียครับ ปัจจุบันนั้นมีประชากรเกือบ สี่ร้อย คน โดยเขาค้นพบว่าพื้นที่นี้ไม่มีการอ้างสิทธิ์อย่างชัดเจนจากทั้งสองประเทศ ทางด้านแดเนียลแจ็กสันเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับ บอกว่าสาธารณรัฐเสรีเวอร์ดิสเป็นไอเดียที่ตัวเองนั้นคิดเอาไว้ตั้งแต่ตอนอายุ สิบสี่ ปี ตอนแรกก็แค่ทดลองสนุกสนุกกับเพื่อน แต่ก็บอกว่าทุกคนนั้นต่างก็เคยฝันว่าอยากจะสร้างอะไรแปลกๆเป็นของตัวเอง เขาทำงานเป็นนักออกแบบดิจิตอลและสร้างโลกเสมือนจริงบน Roblox เริ่มจัดตั้งรัฐบาลของเวอร์ดิสจริงจังเมื่อตอนอายุ สิบแปด ปี โดยมีการร่างกฎหมาย มีการออกแบบธงและจัดตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมา รวมถึงการออกแบบหนังสือเดินทาง โดยเขาประกาศเอกราชของประเทศเวอร์ดิสอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองพันสิบเก้า และนับตั้งแต่นั้นมาพื้นที่ที่รู้จักกันในแผนที่ว่า Pocket Tree และได้ถูกยกให้เป็นประเทศที่เล็กที่สุดเป็นอันดับสองของโลก รองจากนครรัฐวาติกัน สำหรับสาธารณรัฐเสรีเวอร์ดิสตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าขนาดเล็กไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอเคอร์ หรือว่าราวๆ สามร้อยสิบหก ไร่ ริมแม่น้ำดานูบ โดยเขาค้นพบว่าพื้นที่แห่งนี้ไม่มีการอ้างสิทธิ์อย่างชัดเจนจากทั้งโครเอเชียและก็เซอร์เบีย เพราะเป็นพื้นที่พิพาททางพรมแดนที่ยังไม่เคลียร์ของทั้งสองประเทศ สาธารณรัฐเวอร์ดิสนั้นมีภาษาอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ โครเอเชียและเซอร์เบีย และมีการใช้เงินยูโร เป็นสกุลเงินหลักของประเทศ เวอร์ดิสการเดินทางสามารถเดินทางเข้าประเทศได้โดยทางเรือจากเมืองออสเยกในโครเอเชีย แต่ความพยายามในการตั้งถิ่นฐานกลับเผชิญแรงต้านอย่างหนัก ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม แดเนียลแจ็กสันและกลุ่มผู้ตั้งถิ่นฐานถูกตำรวจโครเอเชียจับกุมและเนรเทศ พร้อมกับออกคำสั่งห้ามแจ็กสันเข้าประเทศโครเอเชียตลอดชีวิต เนื่องจากพวกเขาเป็นภัยต่อความมั่นคงของโครเอเชีย ปัจจุบันนั้นแดเนียลแจ็กสันดำเนินงานในลักษณะรัฐบาลพลัดถิ่น แม้เขายังจะไม่สามารถเข้าพื้นที่เวอร์ดิสได้ เขายังมุ่งมั่นที่จะกลับไปอยู่อาศัยในดินแดนของตนเองในอนาคต โครเอเชียไม่อ้างสิทธิพื้นที่นี้ ดังนั้นเราจึงมีสิทธิ์และเชื่อว่าเรามีโอกาสที่จะชนะในพื้นที่ดังกล่าวสูง นี่คือสิ่งที่แดเนียลได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน สาธารณรัฐเวอร์ดิสเริ่มต้นจากกลุ่มคนเพียง สี่ คน ปัจจุบันนั้นมีประชากรกว่า สี่ร้อย คน ที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ พลเมืองแต่ละคนนั้นได้รับหนังสือเดินทางของเวอร์ดิส แต่ว่าแดเนียลแจ็กสันเตือนนะครับว่าไม่ควรใช้ในการเดินทางระหว่างประเทศ แต่ก็ทราบว่าปัจจุบันนั้นมีบางรายที่เคยใช้หนังสือเดินทางนี้ในการเข้าประเทศอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับกับสาธารณรัฐเวอร์ดิสที่ปัจจุบันนั้นได้มีการประกาศเป็นประเทศแม้ยังไม่ได้มีการรับรองเป็นทางการแต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวก็เลยนำเอาเรื่องราวเหล่านี้มาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน